จ้าทุกคนคุกกี้เขาก็จะเอาเข้าอบไปไฟร้อยเจ็ดสิบองศาอบประมาณสิบห้านาทีนะจ้าเดี๋ยวครบสิบห้านาทีแล้วเรามาเบิ่งกันจ้า สวัสดีจ้าทุกคนมื้อนี้มาพ้อกันอีกแล้วจ้าได้เวลาเข้าครัวอีกแล้วจ้ามื้อนี้ก็จะเฮ็ดเป็นในขนมคลีนอีกแล้วจ้า ช่วงนี้จะมาในเอ่อขนมคลีนอาหารคลีนแน่เนาะจ้าเพราะว่าอยู่ในช่วงลดน้ำหนักเนาะ แล้วจ้ามื้อนี้ก็จะเฮ็ดเป็นในคุกกี้ข้าวโอ๊ต เอ่อเนยถั่วเนาะจ้าจ้าเฮามาวัตถุดิบกันเลยจ้าว่าก้อยใส่อิหยังแหน่เนาะอันแรกก็จะมีเป็นข้าวโอ๊ตจ้าข้าวโอ๊ตแล้วอันนี้ก็เป็นเนยถั่วจ้ามี น้ำผึ้ง แล้วก็ไอ้ถั่วป่นจ้าหรือว่าจะใส่เป็นถั่วอัลมอนด์หรือว่าไอ้เม็ดมะม่วงหิมพานต์ก็ได้นะจ้าแล้วแต่สะดวกเลย อันนี้จะเป็นไอ้เม็ดฟักทองจ้าหรือว่าเม็ดบักอือเนาะ แล้วก็อันนี้เป็นไอ้ถั่วอัลมอนด์สไลด์เอามาไว้แต่งหน้านะจ้า จ้าวัตถุดิบก็มีส่ำนี้เนาะเฮามาลงมือเฮ็ดไปนำกันจ้า จ้ะเฮาก็จะเอาไอ้ของทุกอย่างใส่รวมกันเลยเนาะอัตราส่วนนี่ก็บ่ได้ชั่งนะจ้ะกะเอาเหมือนเดิมจ้ะ กะเอาเลย ประมาณนี้ เอา เทลงไปเลยจ้า อันนี้ก็จะ เหลือไว้นิดนึงไว้ถ้าแต่งหน้านะจ้ะ ความหวานหวานหลายหวานหน่อยก็เอาที่เฮา มักเลยจ้ะ ขั้นตอนบ่ยุ่งยากจ้ะวัตถุดิบก็บ่หลายอย่าง แค่คนส่วนผสมทุกอย่างให้มันเข้ากันเนาะ จ้ะ จ้าทุกคนแค่นี้ก็แล้วแล้วเดี๋ยวเราจะเอาไว้ตักใส่ เฮ็ดเป็นก้อนคุกกี้แล้วเอาเข้าอบกันนะจ้า จ้าเราก็จะมาเฮ็ดคุกกี้ลง อบกันนะจ้าก็เราก็ปั้นก้อนประมาณนี้เนาะหรือผู้ใดมีไอ้ สกูปตักไอติมตักก็ได้แล้วจ้าแต่ว่าก้อยบ่มี ใส่มือนี่แหละง่าย <laughs> ง่ายดีจ้ะมือเราก็ทำความสะอาดล้างเรียบร้อยแล้วเนาะ มันบ่มีแป้งมันก็จะ เป็นร่วนๆแน่เนาะจ้ะ ประมาณนี้ เฮ็ดไปเรื่อยๆจน มันหมดนะจ๊ะ ก็อย่าลืมบอกไปในขณะที่เราเตรียมส่วนผสมเอ้ยเตรียมในตัวของคุกกี้นะจ๊ะเราก็เปิดไฟ เอ้ยบนล่างไว้เลยหนึ่งร้อยเจ็ดสิบองศาจ้า ใส่ให้มันหมด ใส่ประมาณนี้ เราก็จะมาแต่งตัวคุกกี้ของเราด้วยเอ่อ อัลมอนด์เนาะผู้ใดจะแต่งแบบใดก็แต่ง ใส่แบบตามที่เจ้าของมักเลยจ้ะอยากกินอิหยังก็ใส่ลงไปเลยเนาะ ประมาณนี้ อืม อืม จ้ะ แต่งด้ เม็ดฟักทอง จ้าทุกคน คุกกี้เขาก็จะเอาเข้าอบไปไฟร้อยเจ็ดสิบองศาอบประมาณสิบห้านาทีนะจ้าเดี๋ยวครบสิบห้านาทีแล้วเรามาเบิ่งกันจ้า จ้าทุกคนคือเอ่อคุกกี้เนยถั่วข้าวโอ๊ตของเราก็อบเสร็จแล้วเนาะหน้าตาก็ประมาณนี้จ้าแต่ว่าก็จะท่าให้มันเย็นก่อนนะจ้าเดี๋ยวเรามาเบิ่งกันจ้าว่ามันจะเป็นแบบไหนเนาะ จ้าทุกคนคุกกี้ที่เราเฮ็ดมันก็เย็นแล้วเนาะเราจะมาเบิ่งกันจ้า เนื้อข้างในก็จะเป็นแบบนี้เนาะ ซิมเบิ่งแล้วจ้ะ มัน กรอบดี อืม จ้าทุกคนคุกกี้เนยถั่วข้าวโอ๊ตของก้อยก็เสร็จแล้วเนาะก้อยขอจบคลิปนี้แค่นี้จ้า ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังให้กำลังใจจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย